สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยที่ 22 สีผสมสีสวย วันนี้เรามาเรียนเรื่องที่ 1 กันนะคะ สีดำ สีขาว เด็กๆลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเราดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสีดำและสีขาว หาเจอไหมเอ่ย คุณครูมีตัวอย่างสิ่งที่เป็นสีดำและสีขาว ที่เด็กๆรู้จักและเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ผมสีดำ ลูกตาสีดำ โทรทัศน์สีดำ วิทยุสีดำ กระเป๋าสีดำ รองเท้านักเรียนสีดำ ถุงเท้าสีขาว เสื้อนักเรียนสีขาว รองเท้าพละสีขาว โบสีขาว และยังมีสิ่งต่างๆที่เป็นสีดำและสีขาวอีกมากมายนะคะ ต่อไปเรามาดูเล่มร่องรอยหน้าที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพสีดำในตาราง จากนั้นกากบาททับภาพที่มีทิศทางต่างจากภาพอื่น หาเจอแล้วกากบาททับภาพได้เลยค่ะ ต่อไปเปิดไปที่หน้าที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆใช้สีดำระบายลงในตารางด้านขวามือ ในตำแหน่งที่ตรงกับภาพตารางด้านซ้ายมือให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นมาดูใบงานหน้าที่ 66 นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำ และฝึกอ่านออกเสียงคำประสมสระอุ เมื่อโยงเสร็จแล้วเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ ผอโอมอผม จออุกอจุก ผมจุก ฟออะนอฟัน ผออุผุ ฟันผุ ยออุงอยุง ลออายอลาย ยุงลาย ถออุงอถุง ทอเอาเทา ไม้โทเท้า ถุงเท้า เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ